สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการแจกสคริปต์ Blox Fruits นั่นเองนะครับผมวันหน้าวันนี้เนี่ยที่ผมจะแจกเนี่ยก็จะเป็นสคริปต์ของทางค่าย ฮีโร่ฮับนั่นเองนะครับผมนี่เลยมีฟังก์ชันเยอะแยะมากมายให้ไปลองเล่นลองใช้กันได้เลยนะครับผมนี่ตรงนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่ฟาร์มหาของต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฟาร์มกระดูกคาราคุริหาหมวกแอดมินก็มาที่โซนนี้กันได้เลยนะครับต่อไปก็จะเป็นในด้านของหมวดหมู่ฟาร์มต่างๆนะผมไม่ว่าจะเป็นทำเผ่า วี ซี อีเวนต์ทะเลต่างๆหากับภูเขาไฟทำเผ่ามังกรก็มาทำได้ให้หมดเลยนะอยากได้เนี่ยก็มากดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดสคริปต์ใหม่ๆนะครับผมอ่าส่วนสคริปต์หรือตัวรันอัปเดตฟรีล่าสุดเนี่ยสามารถเอาได้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะครับ